ส่องสเปค Chery iCar Super V23 รถ Boxy SUV ไฟฟ้าล้วนตัวแรงที่พกแรงม้ามาถึง 449 ตัว โดย Chery iCar Super V23 นั้นเป็นรุ่นที่เน้นสมรรถนะ และความสามารถในการขับขี่ที่เหนือกว่า iCar V23 ตัวมาตรฐาน และเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนเมื่อเดือนกันยายน 2025 ที่ผ่านมา โดยการออกแบบนั้นยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถออฟโรดทรงกล่อง Boxy SUV เอาไว้อยู่ แต่เพิ่มความสปอร์ตและความดุดันที่มากขึ้น โดยตัวรถจะมีการเพิ่มโลโก้ตัว S สีแดงที่บริเวณกระจังหน้า แก้มข้างและฝาท้าย เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นรุ่นสมรรถนะสูง และมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว ในส่วนของขุมพลังจะมาพร้อมมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังสูงสุด 449 แรงม้า แรงบิด 490 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 80.16 กิโลวัตต์อาวสามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 4.5 วินาที และ top speed นั้นถูกล็อกไว้ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 501 กิโลเมตร โดยจะมีปุ่ม boost ที่บริเวณพวงมาลัยเพื่อรีดสมรรถนะสูงสุด นอกจากนี้เจ้า Chery iCar Super V23 ยังได้รับการบันทึกสถิติ Guinness World Record ในการวิ่งไต่เนินทรายสูงกว่า 400 เมตรได้เร็วที่สุดในบรรดารถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตแบบ Mass Production และยังสามารถทำสถิติในสนามเจ๋อชานเซอร์กิตที่ประเทศจีน โดยเป็นรถ Boxy SUV ที่วิ่งเร็วที่สุดในสนาม ซึ่งทำเวลาได้อันดับที่ 104 ซึ่งเร็วกว่า Toyota GR86 ที่อยู่อันดับ 120 ด้วยซ้ำนะครับ โดยเจ้า Chery iCar Super V23 เปิดตัวที่จีนมา 5 รุ่นย่อยด้วยกัน โดยราคาอยู่ที่ระหว่าง 122,800 หยวน ถึง 174,800 หยวน หรือราวๆ 630,000 บาท ถึง 890,000 บาท ไม่รวมภาษีนำเข้าไทยครับ